โอเคครับ คลิปนี้เรามาต่อ เรื่องของการเปิดตารางในสถานะของของเหลวไม่อิ่มตัว นะครับ ของเหลวไม่อิ่มตัวนะครับ จะเรียกมันว่าของเหลวอัดก็ได้ นะหรือจะเรียกมันว่า compressed liquid ก็ได้ครับ สำหรับวิธีการหาค่าคุณสมบัติในสถานะของของเหลวอัดก็แล้วกันนะ ผมเรียกสั้นๆของเหลวอัด นะครับ ก็จะใช้วิธีการคล้ายๆกับในกรณีของไอดงครับ นะก็คือก่อนที่เราจะเปิดตารางได้ครับ เราจะต้องมีวิธีการตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าสารของเรามีสถานะเป็นของเหลวอัดจริงครับ ซึ่งวิธีการในการตรวจสอบก็จะคล้ายๆกันกับของไอดงเลยครับ เพียงแต่ทุกอย่างตรงกันข้าม นะครับ ไอดงว่ายังไงนะครับ ของเหลวอัดคล้ายกันเพียงแต่ตรงข้ามนะลองดูว่าตรงข้ามยังไงครับ เกณฑ์ในการตรวจสอบอันแรกเลยนะครับ ว่ามันเป็นของเหลวอัดจริงไหมก็คือ 1 ครับ กรณีที่เรารู้ทั้งอุณหภูมิและความดันครับ นะก็จะมีเกณฑ์ย่อย 2 อันครับ เกณฑ์ย่อยอันแรกก็คือเทียบความดันครับ ถ้าเป็นกรณีของไอดงครับ ความดันต้องน้อยกว่าความดันอิ่มตัว ที่อุณหภูมิที่กำหนดให้ นะถึงจะมีสถานะเป็นไอดง แต่ถ้าเป็นของเหลวอัดครับ ตรงกันข้ามครับ ความดันต้องมากกว่าครับ ของเหลวอัดความดันต้องมากกว่าความดันอิ่มตัวที่กำหนดให้ โทษที ความดันต้องมากกว่าความดันอิ่มตัวที่อุณหภูมิที่กำหนดให้ถึงจะเป็นของเหลวอัด นะหรือถ้าเทียบอุณหภูมิครับกรณีถ้าเป็นไอดงอุณหภูมิต้องมากกว่าอุณหภูมิอิ่มตัวครับ แต่ถ้าเป็นของเหลวอัดนะอุณหภูมิต้องน้อยกว่าอุณหภูมิอิ่มตัวที่ความดันที่กำหนดให้ครับ นะผมจะยกตัวอย่างให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับนะสมมุติว่าในกรณีที่โจทย์บอกว่าเป็นน้ำเหมือนเดิมครับ โจทย์กำหนดคุณสมบัติจำเพาะตัวแรกมาให้ครับ ในที่นี้เอาที่ความดันเดิมครับ100 กิโลปาสคาลครับ นะและกำหนดอุณหภูมิครับ ตอนนี้มาเป็นสมมุติ 80 องศาเซลเซียสครับ 100 กิโลปาสคาล อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสครับ งั้นเราลองมาพอตกราฟนะเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะพอตกราฟแผนภาพ เที่ยวนี้พอตเป็นอะไรดีครับ เอาเป็น P ก็ได้ครับ แผนภาพความดัน นะกับ ปริมาตรจำเพาะครับ โอเคครับ เป็น PV diagram ครับ ในที่นี้นะครับก็จะมีเส้นโค้งของการอิ่มตัว นะครับ ใน PV diagram ก็จะมีเส้น อะไรนะครับ เส้นอุณหภูมิคงที่ครับ ซึ่งเส้นอุณหภูมิคงที่นะครับใน PV diagram ก็จะหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับ ย้ำนะครับแผนภาพพวกนี้เป็นตัวช่วยเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเขียนไม่ชัดเจนเดี๋ยวคุณจะงงนะครับเดี๋ยวขอลบและเขียนใหม่นะครับ เส้นอุณหภูมิคงที่ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ slope นะครับติดลบนะฮะ ในช่วงของของเหลวอัด slope เป็น0ในช่วงของการอิ่มตัวและ slope ติดลบอีกครั้งในช่วงของไอดงนะครับสำหรับเส้นอุณหภูมิคงที่โอเคสมมุติว่า100กิโลปาสคาลอยู่นี่ครับ บนแกนความดันนะ100กิโลปาสคาลอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นถามว่าเส้นอุณหภูมิเส้นนี้คือเส้นอุณหภูมิอะไรครับเส้นอุณหภูมิคงที่เส้นนี้ มันก็คือเส้นอุณหภูมิ นะ ที่เป็นอุณหภูมิอะไรครับ อุณหภูมิอิ่มตัวใช่ไหมครับ เส้นนี้ก็คือเส้นที่เป็น TZ ครับ TZ ที่ไหนครับก็ที่100กิโลปาสคาลเท่ากับเท่าไหร่นะ 99.6 องศาเซลเซียสครับ โอเคเห็นไหม TZ เส้นนี้ ของเราครับโจทย์บอกว่าความดัน100กิโลปาสคาล เพราะนั้นยังไงก็ตามครับ จุดสภาวะของน้ำของเราในข้อนี้จะต้องอยู่บนความดัน100กิโลปาสคาล นะจะต้องอยู่บนความดัน100กิโลปาสคาล นะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิ80องศาเซลเซียสครับลองมาดู นะว่าเส้นอุณหภูมิ80องศาเซลเซียสอยู่ไหนครับไอ้นี่ 99.6 ครับ80น้อยกว่า 99.6 เพราะนั้นต้องอยู่ด้านล่างครับ สมมติว่าเส้นนี้คือเส้นอุณหภูมิคงที่ ที่80องศาเซลเซียส นะฮะเส้นนี้คือเส้นอุณหภูมิ80องศาเซลเซียสครับ นั้นจุดตัดกันอยู่ตรงไหนครับเห็นยังครับจุดตัดกันก็คือจุดนี้ครับ จุดตัดกันระหว่างนะความดัน100กิโลปาสคาลกับ80องศาเซลเซียส แปลว่าจุดสภาวะของเราตกอยู่ในโซนสถานะที่เป็นของเหลวอัดเห็นไหมครับ อยู่นอกเส้นโค้งของของเหลวอิ่มตัวทางฝั่งนี้ก็คือสถานะเป็นของเหลวอัด โอเคนะ วิธีการตรวจสอบทำยังไงครับ ถ้าเราเทียบเกณฑ์ 1.1 ครับ เทียบความดันครับ นะก็เทียบความดันของเราครับ ความดันของเราก็คือ100กิโลปาสคาลครับ เทียบกับอะไรครับเทียบกับความดันอิ่มตัวที่อุณหภูมิที่กำหนดให้ครับ นะ เพราะนั้นเทียบกับ PZ ที่ไหนครับ อุณหภูมิที่กำหนดให้ก็คือ80ครับ PZ ที่80องศาเซลเซียสครับ ลองกลับไปเปิดตารางนิดนึงครับ ว่า PZ 80 องศาเซลเซียสมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เพราะนั้นก็กลับไปที่ตาราง A4 เนาะ ตารางอิ่มตัวที่เป็นตารางอุณหภูมิครับ โอเค ตารางนี้ครับ เห็นไหมครับ ตาราง A4 ที่เป็นตารางอุณหภูมิมาดูครับอุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสครับ บริเวณนี้นะครับอุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส ค่าความดัน นะครับก็คือ 47.416 กิโลปาสคาลครับเป็นความดันอิ่มตัวที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส ก็เอาไปใส่ครับ ผมเขียนสั้นๆแล้วกันนะครับว่าเป็น 47.4 กิโลปาสคาลครับ เห็นไหมฮะ ถ้าใช้เกณฑ์ 1.1 ครับ ความดันต้องมากกว่าเห็นไหมครับ100 กิโลปาสคาลมากกว่าความดันอิ่มตัว ที่ 80 องศาเซลเซียสก็คือ 47.4 ตอนนี้มากกว่าแล้ว เมื่อมากกว่าก็เป็น ของเหลวอัดครับ คุณจะเขียนภาษาอังกฤษก็ได้ครับ compressed liquid เป็นของเหลวอัดหรือเป็น compressed liquid เขียนย่อก็ได้นะครับ liquid โอเค เห็นไหมเป็นของเหลวอัดหรือเป็น compressed liquid แล้ว นะหรือจะเทียบที่อุณหภูมิก็ได้ครับถ้าเทียบอุณหภูมิก็ไปเทียบเกณฑ์ 1.2 ครับ ผมเทียบอุณหภูมิครับ ก็ต้องเทียบอุณหภูมิที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ 80 องศาเซลเซียสครับ เทียบกับอะไรครับก็ไปเทียบกับอุณหภูมิ อิ่มตัวที่ความดันที่กำหนดให้ ความดันที่กำหนดให้ก็คือ 100 กิโลปาสคาลครับ อย่าลืมนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือคุณสมบัติจำเพาะ 2 ตัวตัวแรกคือความดัน 100 กิโลปาสคาลตัวที่ 2 คืออุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสครับ เพราะนั้นอุณหภูมิอิ่มตัว TZ ที่ 100 กิโลปาสคาลก็ 99.6 องศาเซลเซียส เห็นไหมครับ อุณหภูมิที่โจทย์กำหนดให้น้อยกว่าอุณหภูมิอิ่มตัว เพราะนั้นเหมือนเดิมครับ เข้าเกณฑ์ที่ 1.2 ครับอุณหภูมิต้องน้อยกว่าอุณหภูมิอิ่มตัวก็เป็นของเหลวอัดครับ เป็น compressed liquid ครับ นี่คือวิธีการตรวจสอบครับโอเคนะครับ ทีนี้เกณฑ์ที่ 2 ครับคล้ายๆกันกับของไอดงครับ คล้ายๆกันกับของไอดงครับก็คือถ้าโจทย์กำหนดนะครับอุณหภูมิหรือความดันอย่างใดอย่างหนึ่งมาให้ครับ แล้วตามด้วยคุณสมบัติจำเพาะตัวอื่นครับ เช่น V ครับ ปริมาตรจำเพาะก็ต้องเทียบ V นั้น ว่าเป็นยังไง กับ VF ครับถ้าน้อยกว่า VF V น้อยกว่า VF ก็คือเป็นของเหลวอัดครับ ยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เอาเป็น TV diagram แล้วกันครับ TV diagram นะครับมีเส้นความดันคงที่สมมติว่าเส้นนี้คือ100กิโลปาสคาลครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิตรงนี้ก็คือ 99.6 โอเค ทีนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าโจทย์บอกว่าเป็นน้ำเหมือนเดิมครับ มีความดัน100กิโลปาสคาลครับ และกำหนด V มานะครับว่าเท่ากับ 0.00081 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมครับ 0.00081 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมครับ มีสถานะเป็นอะไรครับวิธีการตรวจสอบก็คือ นะเราก็ต้องไปดูนะเทียบกับ VF ที่100กิโลปาสคาล กับ VG ที่100กิโลปาสคาลครับเราลองไปดูครับ จากตารางครับ ไปดูที่ความดัน100กิโลปาสคาลครับเป็นตารางอิ่มตัว A4 นะฮะ ตารางความดัน100กิโลปาสคาลครับโอเคอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม VF คือ 0.001043 ครับ แค่นี้ก็รู้แล้วครับ ไม่ต้องหา VG ก็ได้ครับ VF คือ 0. นะฮะ VF ที่100กิโลปาสคาลคือ 0.001043 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมครับ ไม่ต้องไปหา VG ก็ได้ครับสำหรับข้อนี้เพราะอะไรครับเพราะเราเห็นชัดเจนครับว่า V ของเรา 0.00081 มันน้อยกว่า VF ที่ความดันที่กำหนดให้ครับ เมื่อน้อยกว่าสถานะเป็นอะไรครับ ก็เป็นของเหลวอัดครับ Compressed Liquid เป็นของเหลวอัดนะครับ เป็นของเหลวอัดนะครับ เราลองมาดูจุดสภาวะนะครับ VF ตรงนี้นะครับบน TV diagram VF ตรงนี้ก็คือ 0.001043 เห็นไหมที่ความดัน 100 กิโลปาสคาล นะ แต่เขาบอกว่าน้ำของเรามีความดัน 100 กิโลปาสคาลยังไงต้องอยู่บนเส้นนี้ เส้นความดันคงที่เส้นนี้ แต่ว่ามี V เท่ากับ 0.00081 ซึ่งน้อยกว่าไอ้ 0.001043 แกนนี้คือแกนปริมาตรเฉพาะ นะเพราะนั้น 0.00081 สมมุติว่าอยู่บริเวณนี้ครับน้อยกว่าก็ต้องอยู่มาด้านนี้ ไปตัดกันกับเส้นความดันคงที่ 100 กิโลปาสคาลตรงนี้ครับ นะเพราะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือจุดสภาวะตกอยู่ในโซนที่เป็นของเหลวอัดเห็นไหมฮะ โอเคนี่คือวิธีการตรวจสอบ นะครับหรือนะครับในกรณีที่โจทย์กำหนดอุณหภูมิหรือความดันมาให้ อย่างใดอย่างหนึ่งและตามด้วยคุณสมบัติจำเพาะอย่างอื่นเช่นพลังงานภายในจำเพาะ enthalpy จำเพาะหรือ entropy จำเพาะ S เล็กก็ได้ครับ ก็ต้องเทียบให้เหมือนกันครับก็คือถ้า U น้อยกว่า UF นะฮะก็เป็นของเหลวอัด ถ้า H หรือ S น้อยกว่า HF น้อยกว่า SF ก็เป็นของเหลวอัดครับ โอเค สรุปนะตรวจสอบให้มั่นใจก่อนว่านะครับมันเป็นของเหลวอัด ถ้าเป็นของเหลวอัดแล้วถึงจะไปเปิดตารางของเหลวอัดเพื่อหาคุณสมบัติตัวถัดไป นะครับ ทีนี้ นะครับ ถ้าเราลองไปดูหน้าตาตารางนะครับ ไปดูหน้าตาตารางของของเหลวอัดครับ ลองมาดูหน้าตาตารางของของเหลวอัดกัน สำหรับตารางของเหลวอัดนะครับ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆตารางของไอดงครับลองมาดู ของเหลวอัดของน้ำครับ นะซึ่ง เป็นตาราง A7 เนาะ Compressed Liquid นะครับ A7 ครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับตารางไอดงเลยใช่ไหมครับ ก็คือในตารางของเหลวอัดนั้นนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็นตารางความดันย่อยหลายๆความดันครับนี่คือ Compressed Liquid Water เห็นไหมครับ A7 คือของเหลวอัดที่เป็นน้ำครับ หน้าตาคล้ายกับตารางไอดงครับในแต่ละตารางจะแบ่งเป็นนะความดันย่อยหลายๆความดันนะครับทีนี้มาดูว่า นะสำหรับ A7 นะที่คุณมีอยู่ที่ผมมีอยู่เนี่ย นะครับ นะเมื่อกี้ถ้าเป็น A6 ตารางไอดงมีหลายหน้าเลยใช่ไหมครับ A7 ตอนนี้เรามี กี่หน้าครับ มีแค่หน้าเดียวถูกไหมฮะ แล้วก็ความดันเริ่มต้น นะครับในตาราง A7 ก็คือ5เมกะปาสคาลเลยครับ เห็นไหมเริ่มที่5เมกะปาสคาลเลยนะครับ5เมกะปาสคาลก็ประมาณกี่กิโลปาสคาลครับ5เมกะปาสคาลก็500กิโลปาสคาลนะครับ สูงกว่าความดันบรรยากาศประมาณ5เท่าเลยความดันบรรยากาศประมาณ100กิโลปาสคาลนี่5เมกะปาสคาลเริ่มต้น แล้วก็จบที่ ตาราง50เมกะปาสคาลครับ รวมๆแล้วมีตาราง ของเหลวอัดนะความดันย่อยอยู่6ความดันด้วยกัน นะจาก5กระโดดมา10กระโดดไป15กระโดดไป20แล้วข้ามไปเป็น30แล้วก็กระโดดไปเป็น50เลยครับ นะจะถือว่าตารางของเหลวอัดนี่เป็นตารางค่อนข้างหยาบมากๆนะครับแต่ละช่วงของความดันค่อนข้างห่างกันมาก นะครับโอเค นะทีนี้ข้อมูลในตารางเป็นยังไงครับนะก็คล้ายๆกันกับของตารางไอดงครับก็คือไอ้วงเล็บข้างหลังความดันก็คืออุณหภูมิอิ่มตัวครับ อุณหภูมิอิ่มตัวที่ความดัน5เมกะปาสคาลของน้ำก็คือ 263.94 องศาเซลเซียส แถวแรก นะครับในแต่ละความดันคืออะไรครับ เห็นไหมครับมีคำว่า Z เหมือนกันแต่ Z ในที่นี้ นะฮะตรงนี้อย่าง V ตรงนี้ไม่ใช่ VG แล้วนะครับ ของเหลวอัดอยู่ใกล้เคียงกับโซนของของเหลวอิ่มตัว นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ V ตรงนี้คือ VF เห็นไหมฮะ ก็คือคุณสมบัติของของเหลวอิ่มตัวนั่นเองในแถวแรกของแต่ละความดัน นะ V ตรงนี้คือ VF UF HF SF โอเคนะฮะ แล้วแถวถัดไปครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยู่ที่ความดัน5เมกะปาสคาล อุณหภูมิอิ่มตัว 263.94 เป็นของเหลวอัดแปลว่าอุณหภูมิต้องน้อยกว่าอุณหภูมิอิ่มตัวที่ความดันที่กำหนดให้ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะเพราะนั้นอุณหภูมิหลังจากนั้นไปจะเห็นได้ว่าเป็นอุณหภูมิที่น้อยกว่า 263.94 หมดเลยครับ เห็นไหมฮะ เช่นเดียวกันครับถ้าเป็น10เมกะปาสคาลอุณหภูมิอิ่มตัวคือ311องศา เซลเซียส นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่มีอยู่ในตารางที่ความดัน10เมกะปาสคาลก็จะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นของของเหลวอัด คือมีอุณหภูมิน้อยกว่า311องศาเซลเซียสครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรที่มากกว่า311องศาเซลเซียสเนาะ โอเค วิธีการดูการหาค่าคุณสมบัติจากตารางของเหลวอัดคล้ายกับของไอดงยกตัวอย่างเช่น ครับสมมุติว่าโจทย์กำหนดว่า เป็นน้ำที่ความดัน นะครับ P เท่ากับ เอา5เมกะปาสคาลนี่แหละ นะฮะ และมี T เท่ากับ 200 องศาเซลเซียส เราจะใช้เกณฑ์ก่อนหน้านี้ตรวจสอบคุณสมบัติก็ได้ นะครับตรวจสอบสถานะก่อนก็ได้ว่า มันเป็นของเหลวอัดจริงไหม นะครับ เทียบอะไรครับสมมุติว่าเทียบอุณหภูมิครับ T ของเรา 200 องศาเซลเซียสก็ต้องเทียบกับ TZ ที่ 5 เมกะปาสคาลใช่ไหมครับ เทียบกับ TZ ที่ 5 เมกะปาสคาล TZ ที่ 5 เมกะปาสคาล ก็คือตรงนี้ครับ 263.94 นะซึ่ง T ของเราเป็นไงครับ น้อยกว่า เมื่อน้อยกว่าก็เป็น ของเหลวอัดถูกแล้ว เป็นของเหลวอัด อยากรู้อะไรครับสมมุติว่าอยากรู้ V ก็ไปเปิดตารางของเหลวอัดครับที่ 5 เมกะปาสคาลครับ นะ อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสแถวนี้ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของ V คือ 0.0011531 ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ ตารางของของเหลวอัดการเปิดหาค่าคุณสมบัติในสถานะที่เป็นของเหลวอัด นะครับในคลิปถัดไปก็จะมีคลิปวิดีโอสอนวิธีการทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตารางในสถานะของของเหลวอัด นะครับแต่ก่อนที่จะจบในส่วนนี้นะครับ นะ ผมจะให้ดูว่าจริงๆแล้วในเรื่องของเหลวอัด ของเหลวอัดเนี่ย เนื่องจากว่า นะครับเรามีตารางค่อนข้างน้อยครับ ในเรื่องของของเหลวอัด ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นน้ำครับ นะเรามีแค่ตาราง A7 ซึ่งมีอยู่หน้าเดียวเอง ถูกไหม ถ้าเป็นน้ำนะครับตารางของเหลวอัดก็คือตาราง A7 ซึ่งมีข้อมูลอยู่แค่หน้าเดียว และเป็นข้อมูลหยาบๆนะครับ แต่ถ้าเป็น สารอื่นครับเราลองไปดูที่สารบัญตารางครับ ลองดูที่สารบัญตารางครับ ผมถามคุณว่า สำหรับสารอื่น นะครับเช่น R134A ก็ได้ มีตารางของเหลวอัดไหมครับมีตาราง Compressed Liquid ไหม กลับไปดูที่สารบัญตารางนะครับ มีไหมครับ ตารางชุดที่คุณมีอยู่เนี่ย ผมจะบอกสุดสรุปเลยก็ได้ว่า ของเหลวอัดเพียงหนึ่งเดียวที่มี ในตารางชุดที่คุณมีอยู่ก็คือตาราง A7 ครับซึ่งเป็นตารางของเหลวอัดของน้ำเท่านั้นครับ R134A ไม่มีตารางของเหลวอัดครับ นะ สรุปมีตารางเดียวแล้วถ้าโจทย์กำหนดว่าเป็น R134A ขึ้นมา ตรวจสอบแล้วสถานะเป็นของเหลวอัด นะไม่มีตาราง จะหาค่าคุณสมบัติได้ไหม คำตอบคือได้ครับ ได้ยังไงครับโดยใช้วิธีการประมาณค่าครับกลับไปที่สไลด์ครับ โอเคครับ มาดูในส่วนนี้นะครับ กรณีที่นะครับ เราไม่มีตารางของเหลวอัด ในมือครับเราไม่มี Compressed Liquid Table ในมือครับ หรือเรามีนะครับแต่ช่วง ข้อมูลนะครับที่โจทย์กำหนดมากับช่วงข้อมูลในตารางห่างกันมากครับเช่นเมื่อกี้ถ้าเป็นน้ำ A7 จะเริ่มต้นที่ความดัน5เมกะปาสคาลใช่ไหมครับ แต่สมมุติว่าถ้าโจทย์บอกว่าเป็นน้ำที่ความดัน1เมกะปาสคาลครับ นะซึ่งระหว่าง1ไป5เมกะปาสคาลข้อมูลห่างกันมาก ถ้าเราจะทำการ interpolate เทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาค่า จริงๆก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่า error มันจะค่อนข้างเยอะ เพราะระหว่าง1เมกะปาสคาลไป5เมกะปาสคาลมันต่างกันเยอะ นะครับ เพราะนั้นเราทำยังไงครับ วิธีการนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดใช่ไหมครับ5เมกะปาสคาลต้องเป็น 5,000 กิโลปาสคาลเนาะ ขออภัยด้วยนะไม่ใช่500กิโลปาสคาล นะครับมา โอเคนะครับทีนี้ถ้าไม่มีตารางของเหลวอัดหรือมีแต่ว่า ช่วงนะของข้อมูล ในตารางห่างจากช่วงของข้อมูลที่เราต้องการหาค่าเยอะ เราอาจจะใช้วิธีการประมาณค่าครับไม่ใช่หาไม่ได้นะครับหาได้แต่ใช้วิธีการประมาณค่าครับ การประมาณค่าทำยังไงครับในกรณีที่เราจำเป็นต้องประมาณค่า เราก็จะประมาณค่าจากคุณสมบัติในสถานะของของเหลวอิ่มตัวครับ นะประมาณค่าจากคุณสมบัติในสถานะของของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิที่กำหนดให้ครับ เช่นถ้า y คือคุณสมบัติครับ ถ้า y เป็น v ก็ได้ครับเป็นปริมาตรจำเพาะครับ นะเราจะใช้วิธีการประมาณค่า v นะ จาก vf ครับจากคุณสมบัติของของเหลวอิ่มตัวที่ไหนครับ ย้ำนะครับว่าที่อุณหภูมิที่กำหนดให้เท่านั้นครับ กรณีที่โจทย์บอกมาทั้งความดันและอุณหภูมิ นะเราต้องประมาณค่าจากคุณสมบัติของของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิที่กำหนดให้นะครับ ห้ามไปใช้ วิธีการที่เป็น VF ประมาณจาก VF ที่ความดันที่กำหนดให้ห้ามใช้เด็ดขาดครับ ให้ประมาณค่าจากคุณสมบัติของของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิที่กำหนดให้เท่านั้นครับ นะซึ่งในคลิปถัดไปก็จะเป็นจะมีตัวอย่างนะครับ ในการประมาณค่านะครับของของเหลวอัดนะครับในกรณีที่ไม่มีตาราง นะหรือมีตารางแต่มันอยู่ห่างช่วงที่ต้องการเปิดข้อมูลมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ